เริ่มต้นเหรียญ ที่ระลึกระลึกเห็นไหมคะที่ระระลึก เมื่อก่อนเขาเขียนแบบนี้นะคะรอเรือกอไก่รอเรือรอเรือกอไก่ งาน บรมราชาภิเษกวันที่สองธันวารอสอหนึ่งสามศูนย์นะคะรอสอหนึ่งสามศูนย์ ค่ะ อันนี้เป็นอ่านไม่ออก ข้างหน้านะคะมหา มหาราชา อ่ะนะดูอ่ะเนี่ยค่ะเหรียญสวยมากเหรียญนี้ป้านาถให้เขาไปห้าร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะป้านาถจ่ายค่าเหรียญนี้ไปห้าร้อยป้านาถเอ่อบางทีอ่ะป้านาถไม่รู้ว่าเหรียญไหนมีมูลค่ามากบางครั้งนะคะถ้าเป็นป้านาถเองอ่ะบางครั้งป้านาถไม่รู้จริงๆนะคะแต่ถ้าทีมงานของป้านาถน่ะที่เอ่อน้องๆที่ อยู่ด้วยกันน่ะนะคะที่ทำงานด้วยกันวันอังคารพฤหัสที่ตลาดอะไรคนมาที่ตลาดก็จะเห็นเนาะ อันนั้นน้องเขาเก่งเขาเก่งค่ะยอมรับเลยเขาจะดูแล้วก็ราคาเขาจะ รู้ว่าราคาตลาด ซื้อขายกันเหรียญไหนเท่าไหร่เขาจะตีราคาให้ได้อย่างเหรียญต่างประเทศเหรียญอะไรเงี้ยป้านาตีไม่ได้เขาเขาได้ค่ะนะคะเขาก็ช่วยกัน เราก็อยู่กันเป็นทีมอะค่ะนะคะทำงานแบ่งหน้าที่กันอย่างป้านาถนี่มีหน้าที่คอย เช็ครับซื้อแล้วก็ราคาไหนที่ไม่รู้ก็คือบอกเขาของป้านาถก็สายหมุนเวียนนะคะถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนป้านาถจะรู้หมดนะคะแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกลึกเหรียญลึกๆอ่ะอย่างเช่นเหรียญ เนี่ย เหรียญพดด้วง ชนิดราคาหนึ่งบาทอันนี้น่าจะเป็นสมัยรัชกาลหนึ่งบาทรัชกาลที่สอง อันนี้เป็นครุฑ ค่ะ ครุฑรัชกาลที่สองแล้วเหรียญอ่าอันนี้สองสลึงหนึ่งสลึงป้านาทำหายเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาบ่นแน่เลยป้านาเอาสลึงเขาทำหาย อันนี้จะเป็น พระมหาเจดีย์เนาะใช่ไหมคะ ปราสาทค่ะป้านาขออภัยค่ะป้านาถ้าพูดผิด มหาปราสาทนะคะมหาปราสาทนี่จะเป็นรอสาม ค่ะถ้ารอสี่ก็พระมหามงกุฎนะรอห้าก็จะเป็น อะไรล่ะ อะไรล่ะเอาลืมลืมเฉย นะคะเนี่ยค่ะพดด้วง อุณาโลมรอหนึ่งเออใช่ รอสองครุฑ รอสาม ปราสาทเนี่ยค่ะเขา ตราตราสัญลักษณ์ของแต่ละพระองค์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องมีช้างในพระแสงจักรต้องมีพระแสงจักร อันนี้จะเป็น หนึ่งบาท รอสอง สองสลึงรอสามอย่างพวกเนี้ยน้องๆเขาจะดูจะดูราคาได้เขาจะรู้เขาจะดูของเป็นบางทีเป็นน่ะ ไม่ดูดูไม่ขาดนะของเหรียญแท้เหรียญเหรียญไม่แท้อะไรเงี้ยบางครั้งอะนะคะมันน่าก็ต้องอาศัยเนี่ยแหละค่ะอาศัยทีมงานเหรียญลึกๆแต่ถ้าเหรียญอย่างเงี้ย อันนี้ราคาไม่สูงใช่ไหมคะก็ซื้อได้เลยแปดสิบบาท ถ้าเหรียญอย่างที่กรณีที่อย่างราคาไม่สูงแต่เหรียญนี้ไม่ไม่ไม่เคยเจอปรากฏปลอมหรอกเนาะส่วนมากที่เจอก็คือเนื้อไม่ใช่แค่นั้นเองเนื้อเป็นดีบุกเป็นตะกั่วอะไรเงี้ยค่ะ